สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Channel natcha แปดสิบหก Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ในประจำเดือนพฤศจิกายนเรามาดูว่า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤศจิกายนนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณจะเจอกับเรื่องราวอะไร ความรักความสัมพันธ์การงานการเงิน ก่อนอื่นเลยก็ขอเป็นกำลังใจเป็นค่าครูนะคะ เป็นการกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักให้กับแม่หมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเสมอมา แม่หมอมีกำลังใจมากๆในการทำคลิปแต่ละคลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนะคะ ของช่องnatcha แปดสิบหก Tarot นะก็ขอขอบคุณมากๆ ในวันนี้ก็มาทำนายให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ เราก็มารับชมรับฟังกันเลยนะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันนี้นะ โอเคไปเลย ขอการการเปิดเผยอำนาจของ ไพ่ทาโร่และก็จักรวาลให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่ะว่า ดวงประจำเดือนของคุณพฤศจิกายนคุณจะเป็นอย่างไรไปเลยค่ะ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะต่อสู้แล้วก็ผจญภัยกับเรื่องการงานการเงินความรัก คุณเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะ คุณไม่กลัวกับสิ่งไหนที่จะเข้ามาแล้ว อ่า คุณรู้สึกรักตัวเองแล้วก็มองถึงเป้าหมายแล้วก็อนาคตข้างหน้า โอเคไพ่เดอะซันก็เกิดขึ้น ความสุขความสมหวังที่คุณตั้งใจไว้จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้น ว้าว อืม ความรักก็จะมีความสุข นะคะ เดี๋ยวแม่หมอดูให้อีกนะ ขอเปิดครบใหม่ก่อน เปิดครบนะคะ แนวโน้มมาแบบนี้แล้วนะคะ ดีมากเลยของคนที่เกิดวันศุกร์ ว้าว ดูเบอร์ก็มา อืม การเฉลิมฉลองก็มา โอเค ขออีก สามใบค่ะ ว้าว เก้าเหรียญก็มาค่ะ โอเค ในบางท่านก็อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ในตอนนี้คุณรู้สึก พร้อมที่จะต่อสู้ แล้วก็เหมือนมีการเริ่มต้น แต่ว่าการทำงานของคุณน่ะ มันก็สู้มาพอสมควร สิ่งที่คุณทำมันจะประสบผลสำเร็จนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน จะมีการเฉลิมฉลอง จะมีความสุข อ่า คุณจะรู้สึกได้อ่ะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะ ต้องมีการพบปะสังสรรค์ มีการกินเลี้ยง ไปพบไปเจอกับเพื่อนฝูง มีการเจรจาเรื่องเรื่องการการงาน การการทำงานร่วมกับผู้อื่น การอยู่กับผู้อื่น แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะได้เดินทางบ่อย แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อน ไปสังสรรค์ ไปปาร์ตี้ ในความรู้สึกของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย อารมณ์คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เหมือนได้ มีการทานข้าวพบปะสังสรรค์กินเลี้ยง สิ่งที่ส่วนเรื่องของการงาน สิ่งที่คุณแบกรับภาระเหมือนคุณเหนื่อยคุณหนักตอนบางครั้งคุณก็ท้อ แต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณจะได้รับการตอบแทนของเรื่องผลกำไรหรือหรือการเงินการงานนะคะ คุณจะได้สมหวังอย่างที่คุณตั้งใจไว้ ในเรื่องของตำแหน่งงาน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ผู้ที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ บางท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ อนาคตใหม่ โลกใหม่ สิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน สิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน บางท่านนะคะ ที่ตกงานสมัครงานอยู่ ก็จะมีโอกาสเข้ามา แต่งานที่คุณได้นะคะ จะเป็นงานที่แบบที่คุณไม่เคยทำ ไม่เคยเจอ ไม่เคย ไม่ไม่มันไม่ตรงกับสิ่งที่คุณที่คุณเคยทำมาก่อนนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ สิ่งที่คุณ ต้องเปิดเปิดโลกให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อืม ภาระงานก็แน่นอนว่า ถึงคุณจะเรียนรู้งานใหม่สิ่งใหม่ แต่มันก็ไม่ง่าย มันสำหรับคุณนะคะ มันก็จะมีความความยากความเหนื่อยความหนัก แต่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี จะทำจะส่งผลให้คุณ มีความมั่นคงทางการเงิน สิ่งที่คุณจะได้มาการการเงินนะคะ จะจะตอบแทนคุณมา อ่ามันเหมือนเหนื่อย มันเหมือนมันเหมือนหนัก แต่เงินจะดีนะคะ เงินจะดี เงินจะดีมากๆ เข้ามาหาคุณในเดือนพฤศจิกา หรือผู้ที่เริ่มงานใหม่ก็จะเป็นการตอบแทนของเรื่องของเงินเดือน ก็จะได้รับเงินเงินที่เยอะ เงินที่คุณพึงพอใจสำหรับผู้ที่กำลังหางานแล้วก็จะได้งานแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ ผู้ที่มีงานประจำอยู่ก็จะประสบผลสำเร็จ จะได้รับผลกำไร ได้ได้รับการตอบแทน ได้ได้เงินตกเบิก หรือได้ได้เงินเดือน บางท่านก็จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น นะคะ แล้วก็การเงินจะหมุนไปได้ การจะมีการเงินเข้ามา การเงินจะดีขึ้นในเดือนพฤศจิกา คุณกำลังมองถึงเป้าหมาย ถึง จุดมุ่งหมายของชีวิต สิ่งที่คุณตั้งหวังไว้จะสุขสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ แต่บางท่านก็ยังมีในเรื่องความความรักความสัมพันธ์ คุณก็ยังคิดถึงคนเก่าๆ นึกถึงเรื่องเก่าๆ เสียอกเสียใจเสียดาย เสียดายเหมือนเสียดายคนคนนั้นอยู่ แต่ตัวคุณก็ได้แต่ถึงคุณจะเสียดาย แต่คุณก็ละทิ้งตรงนี้ไป เพราะว่าคุณยังมีอนาคตข้างหน้าหรือมีสิ่งอื่นที่รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ แต่แต่สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำคุณก็เก็บกอดเก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้ มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มันมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่แต่ตัวคุณอ่ะมีกำลังแรงใจที่จะมุ่งมั่นไปถึงเรื่องการงานการเงิน สิ่งที่คุณตั้งตั้งใจไว้และคุณมุ่งมุ่งหวังไว้ในเรื่องของตรงนี้คุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้นเรื่องการเงินการงานมากกว่า สำหรับชาวที่เกิดวันศุกร์นะคะอ่า สิ่งไหนบางท่านก็มีการจบเลิกลาจบกันไปโดยที่ไม่มีวันที่จะหวนคืนมาก็มีความความสัมพันธ์นะคะ บางท่านก็จบไปแล้ว บางท่านก็กำลังจะเริ่มจบในเดือนในเดือนพฤศจิกาคุณจะสามารถเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ ความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันหรือ บางท่านก็จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จบเพื่อจบเพื่อเริ่มต้นกับคนเก่า หรือบางท่านก็จบกันไปเลยนะคะ กับคนกับคน กับคนที่คุณเคยคบคนคนที่คุณคุยที่มันที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้อ่าแต่คุณก็มองถึงโอกาสใหม่ อนาคตใหม่ คุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ ที่รอคุณอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอเคนะสำหรับเรื่องการงานแม่หมอก็พูดไปแล้วสำหรับผู้ที่ กำลังมองหาการงานบางท่านนะคะ มีความรู้มีความสามารถ แต่ แต่ยังไม่ได้รับโอกาส การที่คุณจะได้รับโอกาสในตรงนี้นะคะ คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติบางคน จบมาในสายงานแบบนี้ก็อยากจะทำงานแค่สายงานของตัวเองที่คุณจบมา แต่การที่คุณจะได้งานใหม่ในเดือนพฤศจิกายน คุณต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง ยอมรับยอมรับอ่าสิ่งที่บางทีคุณจบในสายงานของกฎหมาย คุณอาจจะไม่ทำงานเรียกเกี่ยวเกี่ยวกับกฎหมาย คุณอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับอย่างอื่น ถ้าคุณอยากได้งานณเดือนพฤศจิกายน คุณต้องยอมเปลี่ยนแปลง เหมือนอันนี้คือแม่หมอเปรียบเทียบนะคะ เรื่องสายงาน เหมือนคุณต้องยอมเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยอมรับยอมรับอ่า การทำงานอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนบางท่านก็ตกงานมานาน หรือบางท่านก็จบมายังไม่มีงานทำก็ แต่ว่าจะมีโอกาสเข้ามาโอกาสนั้นบางทีมันมันไม่ตรงกับงานของเรา แต่เราก็ต้องไขว่คว้าโอกาสนี้เอาไว้ก่อนเพื่อเพื่ออนาคตแล้วก็ ความเป็นอยู่ของเราเองนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนโอเคนะอันนี้สำหรับไพ่เดอะคีก็แนะนำมา คุณต้องยอมเปิดใจเปิดกว้าง แล้วก็ยอมรับยอมรับสิ่งสิ่งใหม่ แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของของยุคของสมัยของ ของยุคของสมัยของในช่วงเวลานี้เนาะในสภาวะเศรษฐกิจโอเค บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับ ในสายงานที่อยู่กับที่หรืออยู่เป็นบัญชีหรืออะไรก็ตาม แต่บางท่านก็อาจจะกลายไปเป็นขายของออนไลน์ เป็นเซลล์หรือทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับที่มันไม่ตรงกับกับความกับสิ่งที่คุณจบมาค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณน่ะลองเปิดใจตัวเองแล้วก็เปิดใจตัวเองลองลองทำในสิ่งที่มันมันไม่ตรงดูบ้าง มันก็ยังจะสามารถไปได้ดี แล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะคะ คุณสามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้นะ สำหรับความรักบางท่านก็จะสามารถตกลง เหมือนกับที่แม่หมอพูดนะคะ บางท่านก็อาจจะจบแล้วก็เจอรักใหม่ หรือก็จะมีคอมมิตเมนต์ใหม่ และได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจ และก็สามารถที่จะ เหมือนเป็นหุ้นส่วนชีวิตนั่นแหละค่ะ แล้วก็สามารถถึงขั้นแต่งงานได้ก็มีนะคะ แต่บางท่านก็จบเพื่อมีโอกาสใหม่เจอความสัมพันธ์ใหม่ และก็ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ได้เช่นกัน ไพ่ The Sun มาประกบคู่กับการเฉลิมฉลอง ในเดือนพฤศจิกายนคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขมากๆมากๆเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนคุณจะสามารถ ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ สามารถเข้าใจถึงบทบาทของชีวิตได้ เข้าใจถึงสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะว่าด้วยการที่คุณเป็นคนที่มีความชาญฉลาด คุณคิดคุณไตร่ตรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องเรื่องของความสัมพันธ์ คุณหยุดนิ่งมาพอสมควร คุณตรึกตรองไตร่ตรองมาพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ คุณตกผลึกด้วยตัวของคุณเองได้แล้วนะคะ คุณจะสามารถก้าวผ่านสิ่งต่างๆ ได้ในเดือนพฤศจิกายน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามา แม่หมอขอเปิดให้กับคนโสดนะคะอีกห้าใบนะคะ คนโสดจะเป็นอย่างไรแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ขอไพ่ห้าใบให้กับคนโสดค่ะ โอเค ว้าว คนโสดจะมีคนมามอบความรักให้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน อืม จะมีคนมามอบความรักให้ จะมีคนเข้ามาจีบ แต่คุณก็ยังเสียดายความรักเก่าๆ กอดเก็บสิ่งเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆไว้อยู่นะ เขาบอกว่าอย่าเสียดาย อย่าเสียอกเสียใจกับเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว ยังมีโอกาสใหม่สิ่งใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ อืมสำหรับคนโสดนะ ต่ออีกหนึ่งใบ โอเค The Lover ก็มา เป็นเหมือนเนื้อคู่จากพรหมลิขิตหรือเหมือนคนที่เคยรู้จักกันมานานเหมือนอ่าคุณอาจจะพบเพิ่งพบเพิ่งเจอ แต่คุณจะรู้สึกเหมือนถูกชะตา ถูกอกถูกใจกับคนคนนี้มากที่เข้ามาหาคุณนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกรักแล้วก็รู้สึกโรแมนติกรู้สึกเหมือนคนคุ้นเคย เหมือนเข้าอกเข้าใจอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะสำหรับคนโสดนะคะ จะมีรักเข้ามานะคะ The Lover ก็มาประกบคู่ โอเค แต่ว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ control ยากพอสมควรนะคะ เป็นคนที่มีความเก่งในตัว เป็นคนที่เป็นเป็นหญิงหรือชายที่หาเงินเก่ง เป็นคนที่เก่งพอตัวเหมือนเหมือนกัน คุณจะสามารถเอาชนะความรักครั้งนี้ได้ได้อย่างไรก็คือความซื่อตรงความซื่อสัตย์ความรัก ความอบอ้อมอารี ความเอาอกเอาใจ ความเอาใจใส่นะคะ ความรักที่คุณมีความรักที่บริสุทธิ์ที่คุณจะแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณมีความจริงใจให้กับเขามากแค่ไหน แล้วความรักครั้งนี้ก็จะประสบผลสำเร็จแล้วก็ไปต่อกันได้ยาวๆนะคะ ขอต่ออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค เมื่อคุณปรับอารมณ์เคลียร์ทุกอย่างกับเรื่องราวที่ที่ผ่านมา กับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาคุณปรับตัวเองปรับสภาวะจิตใจสภาวะอารมณ์ของคุณลืมเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวในอดีตแล้วคุณนะมุ่งหน้ากับคนใหม่สู่สิ่งใหม่กับความรักครั้งใหม่ความรักครั้งนี้จะสามารถทำให้คุณมีความสุขสมหวังได้ในอนาคตนะคะในในช่วงเดือนพฤศจิกายนโอเคมันเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนโสดนะคะเรามาขอความสัมพันธ์ต่อให้กับ คนมีคู่คนคบคนควงค่ะว่าเป็นอย่างไรอืม หรือคนที่มีคู่กันอยู่นะความรักจะเป็นอย่างไรคะขอความรักให้กับ ขอเก็บไพ่หนึ่งใบค่ะไพ่ตก ขอห้าใบให้กับความรัก ของคนมีคู่ค่ะเป็นอย่างไร อืม จะมีการเริ่มต้นโปรเจกต์การเคลียร์การคุยนะคะ อ่า ถึงระยะเวลาของการที่จะปรับตัวเข้าหากันหรือระยะเวลาที่คุณจะคุณได้เรียนรู้กันมาพอสมควรนะกับคนที่คบคนคุยโอเค เมื่อคุณปรับตัวเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเรียนรู้กันมายาวนานคุณจะมีความสุขและ มีความสุขมากขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะคะ อืม บางท่านก็ยังมีเรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวดกันอยู่นะแต่เขาบอกว่าให้ลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดหรือทำให้กันผิดหวังกันมาให้ปล่อยวางตรงนี้ไปซะนะคะแล้วก็เรียนรู้เรียนรู้สิ่งใหม่เรียนรู้กันและกันใหม่นะคะมันมันยังสามารถเริ่มต้นใหม่กันได้อยู่ โอเคคุณจะสามารถเริ่มต้นและก็สานความสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับความรักครั้งนี้ไปต่อได้อ่าหรือบางท่านเคลียร์แล้วจบแล้วอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้นะคะมันเป็นไปได้ในสองรูปแบบในพื้นดวงที่แม่หมอดูให้นะคะเริ่มแรกแล้วก็มาเปิดประกอบให้อีกห้าใบก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นแนวโน้มที่อะไรดีมากๆเลยนะคะไม่มีไม่ไม่มีเรื่องที่จะต้องเตือนอ่ามากมากนักนะคะก็เป็นก็มีแค่เรื่องกับเกี่ยวกับเรื่องการงานถ้าผู้ที่ตกงานหรืออยากจะได้งานทำบางครั้งคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนหรือก็ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือยอมรับสิ่งใหม่ที่เข้ามาบางอาจจะทำงานไม่ตรงกับสายงานอาจจะทำงานที่คุณไม่คุ้นเคยแต่ว่าถ้าคุณลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณก็จะได้รับโอกาสนี้แล้วก็ได้ได้ได้งานได้งานทำแล้วก็เป็นเงินแล้วก็เป็นเงินเป็นการตอบแทนที่ดีมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองใหม่ๆนะคะสำหรับผู้ที่ มีงานอยู่ก็อย่างที่แม่หมอพูดไปแล้วนะไม่พูดซ้ำนะคะโอเคขอกำลังใจในการกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับธาตุต่างๆในคลิปต่อไปนะคะเจาะจงเรื่องความรักเน้นๆเลยตามหัวข้อต่างๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ